โตโน่ลั่นจะเป็นเมียพี่ต้องอดทนที่ผ่านมาเจอความรักเยอะโตโน่ ภาคินไม่กดดันคนคาดหวังพระเอกร้อยล้าน ปลื้มได้เล่นหนังที่ใช้ภาษาอีสานแจ้งสาเหตุพูดบนเวทีคอนเสิร์ตว่ามีทุกอย่างในชีวิตแล้วยกเว้นความรัก นั้นเป็นการพูด entertain คนดูแต่ยอมรับว่ามีอารมณ์เหงาบ้างตอนนี้ยังไม่เจอคนที่ใช่ ลั่นที่ผ่านมาเจอเรื่องความรักมาหลายรูปแบบจากนี้ขอคนที่รักตนเองและครอบครัวรับสภาพแวดล้อมของตนเองได้ ยันหากเจอคนที่ใช่เปิดตัวแน่นอนล่าสุดโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์รับเล่นหนังเรื่องสมพักเสียนของ เอ็มบุษราคำลูกสาวของตลกชื่อดังหม่ำเพชรไทยหม่ำจกมกที่ไปเปิดตัวกันถึงจอนครพนม เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นพระเอกเต็มตัวเลยครับก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับพี่หม่ำครั้งแรกด้วย ดีใจที่เรื่องนี้จะไม่เหมือนกับทุกๆงานที่ทำมาได้ใช้ภาษาบ้านเกิดภาษาอีสานทั้งเรื่องก็ดีใจ แล้วก็ได้มาถ่ายสถานที่จริงคือนครพนมด้วยตัวเราเองเราอยากสะท้อนวิถีชีวิตคนอีสานอยู่แล้ว และก็ได้ให้คนไทยได้ดูหนังในอีกรูปแบบหนึ่งให้คนได้ตื่นเต้นและก็ดีใจครับการพูดภาษาอีสานเป็นยังไงบ้าง ง่ายไหมจริงๆผมพูดได้อยู่แล้วครับพอมันต้องใช้ทั้งเรื่องบางทีผมก็ต้องฝึก ได้โค้ชก็คือพี่หม่ำนั่นแหละครับเป็นคนคอยมาบอกว่าคำนี้ต้องพูดยังไงบางมุกต้องเล่นสดเรามีวิธีรับยังไง ต้องเปิดสมองครับบางทีจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มตลอดเลยครับมันไม่เป็นไปตามบทคือพี่หม่ำเขานึกอะไรออก ก็เพิ่มเข้ามาเราก็มีหน้าที่รับมาจากพี่หม่ำแล้วมาถ่ายทอดเป็นตัวละครทำการบ้านเรื่องนี้เยอะไหม เยอะเหมือนกันครับคือการเตรียมตัวมันเตรียมตัวในเรื่องของตัวละครเสียงและเรื่องของทรงผม ลักษณะนิสัยเป็นยังไงส่วนในเรื่องของมุกสดมันเตรียมตัวไม่ได้ครับเพราะไม่รู้ว่าจะมีอะไรมายังไง พอเราเล่นหนังคนจะคาดหวังว่าเราจะได้ร้อยล้านเรากดดันไหมไม่กดดันครับเพราะว่าตัวผมเอง ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นละครผมทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราทำให้คนดูมีความสุขเราทำเต็มที่แล้ว ก็อยู่ที่คนดูครับว่าแฟนๆจะชอบไหมในคอนเสิร์ตตัวเองคนมองว่าเรามีครบหมดแล้วแล้วคนก็แซวว่า เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทียังครับตัวผมเองผมคิดว่าให้เวลาเป็นตัวบอกดีที่สุดตอนนี้งานเยอะมาก ให้สนุกกับการทำงานก่อนคิดว่าเรื่องความรักจะเข้ามาตอนไหนจะเจอตอนไหนให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่า เรื่องความรักผมก็เลยไม่ค่อยสนใจเป็นพิเศษเท่าไรเป็นเมียพี่ต้องอดทนนะแจ๊ะคุณแม่ว่ายังไงบ้าง แม่ก็มีความสุขมากครับละครที่จบไปเรื่องกามเทพซ้อนกลแม่ก็ดีใจทุกคนก็มีความสุขกับเรื่องของการทำงาน ส่วนเรื่องความรักมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราไปกำหนดไม่ได้หรอกคุณแม่ก็แฮปปี้กับการที่เราโสด คุณแม่น่าจะแฮปปี้นะจริงๆตัวเราเองผมอายุเยอะแล้วครับ30จะ31แล้ว ตัวเราเองก็ไม่ได้สนใจว่าจะมีหรือไม่มีเพราะว่างานเราเองก็หนักอยู่แล้วและทำสิ่งที่ดีที่สุด ตอนนี้ถ้าเทียบของผมคือทำให้คนดูมีความสุขทำให้แฟนเพลงมีความสุขส่วนเรื่องของตัวผมเอง จะมีแฟนหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เวลาใช่ไม่ใช่จะเป็นเรื่องของเวลามีเฉียดเฉียดมามั้งไหมยังเลยครับ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนจะจับตาเรื่องความรักของผมเพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และสังคมก็อยากรู้เรื่องพวกนี้ด้วยครับส่วนตัวเรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าตอนนี้งานมันก็หนัก เราทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลยไม่ค่อยได้คิดว่าจะมีตอนไหนหล่อตีกลุ่มกริ่มเหมือนเดิมซึ่งถ้ามี ผมก็เปิดได้เพราะถ้ามันมีแล้วเรารักเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่ก็อยากจะมีแฟนอยากมีความรัก ไม่มีใครอยากอยู่ตัวคนเดียวหรอกครับแต่เพียงตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวผมมีเพื่อนมีวงด้วย ผมมีงานที่มันกำลังท้าทายเราอยู่ว่าเราจะไปได้ถึงไหนยิ่งเราพัฒนาตัวเองได้เราก็จะมีความสุข นั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัสแต่ในเรื่องของความรักผมเจอมาเยอะแหละผมว่ามันแล้วแต่จะเป็นเจอมาเยอะ ทำให้ต้องคิดเยอะไหมความรักสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่สวยงามและสุดท้ายมันจะเป็นอะไรก็ช่าง มันคือสิ่งที่น่าจดจำเสมอแต่ว่าช่วงนี้อยู่แบบนี้ก็โอเคดี แต่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตอีกเมื่อไรจะมีคนเข้ามาเติมเต็มอย่างเราอยู่ตัวคนเดียวอาจจะมีเหงาบ้าง แต่พอดีงานก็เยอะมีเรื่องให้คิดและยิ่งต้องเล่นเกมอีกสเปคตอนนี้คือต้องอดทนอดทนกับทุกอย่าง ต้องอดทนถ้าคิดจะเป็นเมียผมยิ้มและต้องเข้าใจด้วยว่าผมติดเกมหัวเราะล้อเล่น เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยแต่ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตแค่เป็นคนดีรักแม่ รักครอบครัวเราก็พอแล้วหัวใจยังว่างยินดี